วิธีทำให้นักกายภาพ สนุกกับการฝึกกับเราครับ ให้เขา รู้สึกว่าสนุกก็ อยากฝึกให้เรามากขึ้นเรื่อยๆเลยครับ วิธีการคือเวลาที่เขาสอนเราให้เราตั้งใจแล้วก็เรากลับมาทำที่บ้าน เช่นให้การบ้านมาแล้วก็กลับไปทำปุ๊บ กลับไปทำใหม่ เขาจะมีการคุยกันว่าเฮ้ยเราทำดีขึ้นไหม ในบ้านก็จะสนุกกับเรานะครับการที่เขาอะฝึกเรา เพราะเขาเรียนมาแต่เราเนี่ยเป็นคนไข้ เขาจะเรียนรู้จากเรานี่แหละ เคสที่สิ่งที่เขาเรียนรู้มาใช่หรือเปล่า ถ้าหากว่าเราทำตามแล้วปุ๊บ แล้วมันเกิดขึ้นตามที่เขาเรียนมา ก็สนุกเขาจะ ฝึกเราขึ้นเรื่อยว่าเหมือนเล่นเกมอะเพื่อน เหมือนเล่นเกมว่าเฮ้ยมันฝึกมันท้าทายขึ้นสิ ยากขึ้นสิ เราก็มีการกลับมาทำเหมือนเดิมกลับมาปุ๊บเขารู้สึกว่าสนุกกับเราว่า มีส่วนร่วมในชีวิตของเราว่าในการฟื้นฟูของเราการพัฒนาขึ้นที่ดีขึ้นของเราเนี่ยเขาจะสนุกขึ้นครับ นี่คือหลักที่ทำให้นักกายภาพอยากฝึกเรา เต็มใจฝึกเรามีความสุขกับเรานะ คืออยู่ที่ตัวเราว่าเราต้อง ทำตามที่เขาแนะนำ ทำตามกลับไปผิดพลาดก็แก้ไขตามที่ เขาแนะนำเรา เขาจะสนุกกับเราครับในการฝึกฝนเราในการฟื้นฟูเราเนาะ ให้เพื่อนดีขึ้นทุกวันนะครับสวัสดีครับ